สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหรือว่าแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่มีต่อฟอร์มการเล่นของธีราทรบุญมาทันนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นของทีมด้วยนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยบุกไปเยือนนาโกย่าแกมปัสเอทนะครับซึ่งผลเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเป็นผลที่น่าผิดหวังมากครับก็แพ้ไปด้วย2-1เนาะก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยก็เก็บชัยได้นะครับทำให้คะแนนในตอนนี้เนี่ยห่างไป4แต้มนะครับแล้วก็คาวาซากิเนี่ยก็แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับซึ่งเกมหลังเกมเนี่ยธีราทรบุญมาทันหรือว่าพี่อุ้มเนี่ยก็พูดบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดนะครับทุกคนเนี่ยทำเต็มที่มีหลายๆจังหวะเนี่ยเข้าทำแต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะครับทำให้ทีมเราเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้ครับ ทีมเนี่ยต้องกลับไปโฟกัสที่การจบสกอร์แล้วก็โฟกัสในเกมถัดไปนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันได้เลยครับ โดยคอมเมนต์แรกของแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันยังไม่จบนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับมารินอสเล่นบอลดีกว่าและสนุกกว่าหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในกองเชียร์ทีมที่เล่นฟุตบอลได้ยอดเยี่ยมครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ธีราทรต่อสู้กับมาทิอุสทั้งเกมมีเสียจังหวะบ้างแต่โดยรวมถือว่าเขาทำได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าผิดหวังพวกเราเล่นได้อย่างดีกว่าสู้ต่อไปเรายังมีโอกาสคว้าแชมป์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมพวกเราจะไม่ยอมแพ้ คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันเห็นความมุ่งมั่นของธีราทรที่จะเชื่อมบอลจากหลังไปหน้าได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ5เกมหลังจากนี้พวกเราจะต้องเก็บชัยชนะทั้งหมดให้ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับธีราทรไม่ค่อยยิงบางจังหวะ คอมเมนต์ต่อมานะครับขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก คอมเมนต์ต่อมานะครับธีราทรและทีมเล่นได้ดี วันนี้แค่จังหวะสุดท้ายที่ไม่เป็นใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับพวกเราบุกได้อย่างต่อเนื่อง พวกเราจะสู้ให้ถึงที่สุดไม่ท้อถอย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ธีราทรเป็นตัวเชื่อมบอลได้ดีมากๆและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ต่อให้คุณแพ้คุณก็ชนะได้ในครั้งต่อไป กลับมาสู้กันใหม่ที่นิสสันสเตเดียม และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นแฟนบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกองเชียร์ก็ยังให้กำลังใจนะครับแล้วก็มีการพูดถึงธีราทรนะครับว่าเป็นตัวเชื่อมบอลที่ดีมากแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับซึ่งธีราทรเนี่ยต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นอยู่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับอยากจะทำผลงานที่ดีก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่อุ้มนะครับแล้วก็ทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับขอให้สร้างปาฏิหาริย์ในการคว้าแชมป์เจลีก สมัยที่2ให้ได้ครับ